ชาวเน็ตจีนรีวิว นิสัยที่เปลี่ยนไปหลังมาอยู่เมืองไทย สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในสายตาของคนต่างชาติ ประเทศไทยของเรามันเป็นยังไง เราอาจจะชินกับรีวิวจากฝรั่ง แต่วันนี้ผมมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นครับ เรื่องของเรื่องคือ ผมก็ไถโซเชียลไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็ไปสุดที่โต่วอิน หรือว่า TikTok ของพี่จีนเขานั่นเอง แล้วสายตาก็ไปปะกับคลิปของสาวสวยชาวจีนคนหนึ่ง เขาไม่ได้มารีวิวอาหารหรือที่เที่ยวนะครับ แต่เขามารีวิวนิสัยของตัวเอง ที่เปลี่ยนไปหลังจากมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย แค่หัวข้อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ที่พีคกว่าคลิปก็คือคอมเมนต์ครับ โอ้โห ชาวเน็ตจีนแห่กันเข้ามาคอมเมนต์เป็นพันๆ คือมันไม่ใช่แค่การแสดงความเห็น แต่มันคือการเปิดวอร์ เอ้ย เปิดประเด็นถกเถียงกันในหลายๆ เรื่องที่เกี่ยวกับเมืองไทยแบบเจาะลึกสุดๆ วันนี้ผมเลยพาทัวร์ชมคอมเมนต์แบบจัดหนักจัดเต็ม รับรองว่ามีครบทุกรสชาติ ทั้งฮา ทั้งจริง ทั้งเรื่องที่คาดไม่ถึง แล้วไปรับฟังกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์ เรามาดูกันก่อนว่า เจ้าของคลิปเขาลิสต์นิสัยที่ได้มาจากหลังอยู่ไทยนานๆ ไว้อย่างไรบ้าง เธอเล่าว่า ดื่มเครื่องดื่มอะไรก็ต้องใส่น้ำแข็ง ข้อแรกก็คือจริง อันนี้เถียงไม่ได้เลยครับ ประเทศเรามันเมืองร้อนนะนะ กาแฟเย็น ชาเย็น น้ำอัดลมใส่น้ำแข็งพูนๆ นี่คือสวรรค์ดีๆ นี่ใครสั่งน้ำไม่ใส่น้ำแข็งนี่ มีมองหน้ากันบ้างแหละ ไปเข้าห้องน้ำนอกบ้านไม่เคยพกทิชชู่ หัวข้อนี้แหละครับ ที่เป็นประเด็นใหญ่ในหมู่ชาวเน็ตจีน เดี๋ยวเราจะได้เห็นสงครามย่อมๆ กันแน่นอน การไม่พกทิชชู่ เพราะเรามีสุดยอดไอเทมลับประจำห้องน้ำไทยยังไงล่ะครับ ออกจากบ้านต้องพกเงินสด จริงอีกแล้วครับ ถึง QR code เราจะทั่วถึงเบอร์ไหน แต่สำหรับร้านสตรีทฟู้ด พี่วินมอเตอร์ไซค์หรือร้านค้าตามต่างจังหวัด เงินสดยังคงเป็นพระเจ้าครับผม แบงค์ 20 30 ในกระเป๋านี่มันอุ่นใจจริง ๆ นะ เข้าห้องน้ำเสร็จต้องฉีดตูด และนี่คือคำเฉลยของข้อ 2 ครับ สายฉีดชำระเพื่อนแท้คู่ตูดคนไทย มันคือความฟิน ความสะอาดที่กระดาษทิชชู่ให้ไม่ได้ ใครไม่เคยใช้ถือว่ามาไม่ถึงเมืองไทยนะบอกเลย เวลาข้ามถนนจะโค้งหัวขอบคุณรถที่หยุดให้ อันนี้เป็นความน่ารักที่เกิดขึ้นจริงนะ เวลาเจอคนขับรถใจดีหยุดให้ เราก็จะพยักหน้าหรือโค้งให้เบาๆ เป็นการขอบคุณ มันเป็นวัฒนธรรมเล็กๆ ที่น่ารักมากๆ เข้าบ้านปุ๊บ ถอดรองเท้าทันที ข้อนี้เบสิกสำหรับคนไทยเลย